สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome บ้านเคลื่อนที่รุ่นอนาคตจาก Toyota ที่ผสมผสานความสะดวกสบายความล้ำสมัยและเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่ชอบการเดินทาง ใช้ชีวิตบนถนนและอยากมีบ้านที่ขับเคลื่อนได้จริง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียด ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาคาดการณ์ในไทยครับ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดภายนอกดูโดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวตามสไตล์ของ Toyota ยุคใหม่ ผสมความแข็งแรงของรถบ้านเข้ากับดีไซน์แบบ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นยาวที่ต่อเนื่องกับกระจังหน้าให้ความรู้สึกหรูและล้ำไปพร้อมกัน ตัวถังด้านหน้าออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน เพื่อลดแรงต้านอากาศและช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ข้างตัวรถตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเรียบหรู พร้อมกระจกบานใหญ่รอบคันเพื่อให้ภายในรับแสงธรรมชาติได้ดีและชมวิวได้แบบพาโนรามา ในส่วนของหลังคาโตโยต้าติดตั้งระบบโซลาร์รูฟหรือแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ในขณะเดินทางหรือจอดพัก เหมาะมากสำหรับการท่องเที่ยวในที่ห่างไกล ส่วนล้อจะใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ออกแบบพิเศษเพื่อรองรับน้ำหนักตัวรถบ้านขนาดใหญ่ ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดแบบแนวนอนและสปอยเลอร์ที่ช่วยเรื่องแอโรไดนามิกได้อย่างดี ตัวถังมีการใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยลดน้ำหนักรวมและเพิ่มความเสถียรขณะขับขี่ เมื่อเข้ามาดูภายในของ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่านี่คืออีกระดับของความหรูหราและฟังก์ชันครบแบบบ้านจริงๆ ภายในถูกตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น เช่นเบจน้ำตาลและเทาผสมกับวัสดุไม้แท้และหนังพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีระบบปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น รวมถึงสามารถปรับเป็นโหมดนอนพักได้ในทันที ห้องโดยสารตอนหน้าเป็นดีไซน์ cockpit ของ Toyota ที่เราคุ้นเคยแต่ได้รับการยกระดับให้มีความล้ำสมัยมากขึ้น มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วที่รองรับระบบเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียง โซนกลางของรถเป็นหัวใจหลักของความเป็นมอเตอร์โฮมภายในจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว มีโซนนั่งเล่นพร้อมโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเป็นเตียงได้ โต๊ะกลางแบบพับเก็บได้มีจอทีวีขนาด ห้าสิบ นิ้วติดผนังพร้อมลำโพงรอบทิศทางแบบพรีเมียมจาก เจ บี แอล เพื่อสร้างประสบการณ์ความบันเทิงขณะเดินทางได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีห้องครัวขนาดกระทัดรัดที่มีทุกอย่างครบ ทั้งเตาไฟฟ้าอ่างล้างจานไมโครเวฟตู้เย็นและตู้เก็บของอย่างเป็นระเบียบ ห้องนอนของ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก เป็นอีกส่วนที่โดดเด่นมีเตียง queen size พร้อมฟูกหนานุ่ม วัสดุเก็บเสียงรอบด้านทำให้รู้สึกเงียบสงบแม้จอดในพื้นที่กลางแจ้ง หลังคาเปิดรับแสงได้และบางรุ่นมีหลังคาพาโนรามาที่สามารถเปิดรับลมและชมวิวดาวตอนกลางคืนได้ด้วยครับ ด้านหลังสุดของห้องโดยสารยังมีห้องน้ำส่วนตัวที่มาพร้อมฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่นอ่างล้างหน้าและสุขภัณฑ์แบบแวคคูมเหมือนเครื่องบินสะดวกและดูหรูในเวลาเดียวกัน ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและระบบไฮบริด โดยในรุ่นใหม่มีข่าวลือว่าอาจมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบด้วย ขึ้นอยู่กับตลาดที่จำหน่ายสำหรับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล จะใช้เครื่องยนต์ขนาด สามจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังประมาณ สามร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับลากน้ำหนักตัวรถและอุปกรณ์ภายในทั้งหมดได้สบาย สำหรับรุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าและให้ความประหยัดมากกว่ารุ่นดีเซล โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ เอ ดับเบิลยู ดี All Wheel Drive เพื่อให้ขับขี่ได้มั่นคงในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังภูเขาหรือแม้แต่ถนนเปียกลื่น ระบบกันสะเทือนของ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับหรูแต่ยังคงความมั่นคงแม้ขณะเลี้ยวหรือขับด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยควบคุมการทรงตัวเต็มรูปแบบ มีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเพื่อช่วยให้การจอดและเลี้ยวง่ายขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่จำกัด อีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ที่ Toyota เพิ่มเข้ามาคือ Smart Parking and Camp Mode เมื่อคุณต้องการจอดพักระบบจะตรวจสอบพื้นที่รอบๆแล้วปรับระดับตัวรถให้สมดุลอัตโนมัติ สามารถเปิดหลังคายกสูงได้ด้วยระบบไฟฟ้า กางกันสาดข้างรถได้เพียงกดปุ่มเดียว ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสะดวกสบายสุดๆครับ ในด้านระบบความปลอดภัย Toyota ยังคงให้มาอย่างเต็มที่ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเรียกได้ว่าไม่เพียงแต่เป็นบ้านเคลื่อนที่ แต่ยังเป็นบ้านที่ปลอดภัยอีกด้วย พูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับตลาดต่างประเทศ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ถึง สองแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ยู เอส ดี หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หกจุดห้า ถึง แปดจุดสอง ล้านบาทแล้วแต่สเปคและออปชันที่เลือกสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบโซลาร์เซลล์หลังคายกอัตโนมัติและชุดแต่งภายในพิเศษราคาสามารถแตะได้ถึง สิบ ล้านบาทหากนำเข้ามาในประเทศไทยพร้อมภาษีและค่าขนส่ง ราคาน่าจะสูงขึ้นไปอีกระดับอาจอยู่ราวๆ สิบสองถึงสิบห้า ล้านบาทแต่ถ้าเทียบกับความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้ถือว่าคุ้มมากครับ สรุปแล้ว Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก คันนี้เป็นการยกระดับแนวคิดของบ้านเคลื่อนที่ อย่างแท้จริงภายนอกดูแข็งแรงแต่ล้ำสมัยภายในหรูเหมือนโรงแรมเคลื่อนที่ สมรรถนะยอดเยี่ยมทั้งในด้านพลังและความประหยัด รวมถึงเทคโนโลยีที่ทำให้การเดินทางสะดวก ปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางชอบอิสระและอยากมีบ้านที่ขับเคลื่อนได้ Toyota Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่แน่นอนครับ